ข่าวใน2-3 วันนี้ในเรื่องของโรงภาพยนตร์ขนาดเล็กที่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า microcinema
ครับ ก็ วันนี้นะครับ กรรมาธิการ
ซึ่งมันเป็นเทรนด์ทั่วโลก
การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็
มีโรงภาพยนตร์ขนาดเล็กเกิดขึ้นนะครับเพราะเนื่องจากว่าในสเกลใหญ่ๆเนี่ยมันไม่สามารถมีผ
อยากจะสื่อสารกับ สื่อมวลูชนเพื่อที่จะ
้เข้าชมได้อันที่สองก็คือเป็นโรงภาพยนตร์ที่มันเป็นอยู่ในชุมชน
ไปถึง พี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชน
อยู่ในกลุ่มที่มีความสนใจเฉพาะทางเกิดขึ้นมา
ที่จังหวัด
ในนามของพรรคประชาชนโดยเฉพาะในกลุ่มที่ทำงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ภาคใต้นะครับ ด้วยสถานการณ์ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับที่
แล้วก็กลุ่มวัฒนธรรม
ประสบอุทกภัยนะครับกรรมาธิการเราซึ่ง
ได้มีความคิดเห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่
ภารกิจโดยตรงก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะ
16 ธันวาที่ผ่านมานะครับ โดยโรงภาพยนตร์ที่ชื่อว่า
ปัญหาอุทกภัยนะ ครับก็มีความห่วงใย
Doc Club ผับนะครับซึ่งอยู่แถวตรงศาลาแดง
แต่ว่าช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงปิดสมัยประชุมนะครับวันนี้เป็น
ได้ประกาศหยุดให้บริการในการฉายภาพยนตร์
วันแรกที่เปิดสมัยประชุม
แล้วก็ยุติในการดำเนินการภาพยนตร์ขนาดเล็ก
เราก็เลยนำเรื่อง ติดตามแล้วก็
ซึ่งบรรยากาศของ
ทราบ
โรงภาพยนตร์ขนาดเล็กของ Doc Club เนี่ย
ว่าความคืบหน้าเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุทกภัย
ก็จะเป็นตึกแถว
นะครับ
หนึ่งคูหานะครับแล้วก็มีที่นั่งอยู่ประมาณสัก
ก็ได้เชิญหน่วยงาน 3-4 หน่วยงานนะครับโดยเฉพาะ
30-50 ที่นั่ง
เจ้าของพื้นที่นะครับก็คือสอบต.
แล้วก็มีร้าน กินน้ำกินอะไร
แล้วก็
ก็มีการฉาย
กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
หนังที่เป็นหนังเฉพาะทางเป็นหนังทางเลือกเป็นหนังที่มีความสนใจ
แล้วก็มี ทางสทนช. นะครับ
ในกลุ่มจำนวนคนไม่มาก
มีกรมอุตุ นะครับซึ่ง
ซึ่งโรงประเภทนี้ในบ้านเราเนี่ย
ก็ได้มาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการเรา
มีอยู่หลาย
เพราะว่าทราบมาว่า
จำนวนหลายสิบโรง ก็อยู่ตามตึกแถวทั่วไป
ปัญหาอุทกภัย ที่เกิดขึ้นนะครับช่วงนี้ก็ลดน้อย
ในข้อจำกัด ท้ายสุดที่เขาต้องประกาศปิด เพราะเนื่องจากว่า
เบาบางลงแล้วนะครับ
ตัวพระราชบัญญัติ
แต่ทราบมาว่าอีก
2522 กับคำนิยามของโรงภาพยนตร์
วันสองวันนี้นะครับ
กับโรงมหรสพเนี่ย
พื้นที่ในจังหวัดภาคใต้เนี่ยก็จะเจอ
มันเป็นสเกลเดียวกับ โรงที่
เรื่องของพายุอีกระลอกหนึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่า
เราเห็น ก็คืออย่างเช่น SFX
เราก็มีความห่วงใยนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะ
ที่โรงที่เราไปดู มีอยู่ 300ที่นั่ง500ที่นั่ง
ให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้
แต่โรงนี้เนื่องจากโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลง
เตรียมความพร้อมนะครับที่จะแก้ไขปัญหานะครับ
แต่เนื้อตัว ความหมายของโรงมหรสพในพระราชบัญญัตินี้เนี่ย
ที่กรรมาธิการเรา เน้น
ยังยึดในสเกลขนาด
หลักๆอยู่ 2-3เรื่องครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการเตือนภัย
คำถามก็คือว่า
เพราะเท่าที่ผ่านมานะครับ
ในโรงภาพยนตร์ในสเกลขนาดใหญ่เนี่ย
ฟังจาก พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ย
มันมีเหตุผลเช่น
เรายัง
ในเรื่องของความปลอดภัย
บกพร่องในเรื่องนี้นะครับก็ย้ำหน่วยงานไป
ในเรื่องของทางหนี ไฟ ในเรื่องของกำลังไฟสำรอง
หลายๆหน่วยงานนะครับว่า เรื่องของการเตือนภัยเนี่ยทำยังไงให้
ในเรื่องของระยะห่างในเรื่องของอะไร
ฉับไวแล้วทำยังไงให้
ซึ่งมันไม่สามารถปฏิบัติได้
ครอบคลุม
กับโรงภาพยนตร์ขนาดเล็กที่เป็นสเกลตึกแถว
ให้พี่น้องประชาชน ได้รู้
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เรื่องรู้ปัญหาเนี่ย
เราก็จะไม่มีโอกาส
ได้อย่างครบถ้วนนะครับ
ที่จะมีโรงภาพยนตร์ที่เป็นโรงภาพยนตร์ขนาดเล็ก
ส่วนเรื่องที่ 2ก็คือเรื่องของ ศูนย์อพยพหรือว่าศูนย์ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยครับ
โรง มากขึ้น ใน เมืองไทย
ที่ผ่านมา เราดูจากสภาพแล้วเนี่ย
สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเลยทำให้
เรามองว่ามันยังไม่มีความพร้อมเท่าที่ควรนะครับ
ขณะที่รัฐบาลเองก็ประกาศบอกว่า
เราก็กรรมาธิการเราก็ได้
จะส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์
แจ้งไป
จะส่งเสริมคอนเทนต์
หน่วยงานในพื้นที่ว่า
ที่มันมีคอนเทนต์ที่มันมีความ
ควรที่จะ
แต่ตัวพระราชบัญญัติเอง
สร้างศูนย์อพยพหรือว่า
มันกลับไม่ส่งเสริมมันกลับทำสร้างแล้วก็กลายเป็นปัญหา ทำให้เราไม่สามารถ ที่จะส่งเสริมกับคนที่ทำงานเฉพาะทางได้ ในขณะวันนี้เนี่ย เรามีข่าวดีๆในวงการภาพยนตร์เช่นหลานม่าเพิ่งจะเข้ารอบในออสการ์15 ราย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย ผมเนี่ย ถึงอยากขอเรียกร้องไปถึงรัฐบาล เรียกร้องไปถึงกระทรวงมหาดไทย ที่ควบคุมพรบอาคาร เรียกร้องไปถึงกระทรวงวัฒนธรรมที่ดูแลเรื่องพรบภาพยนตร์ เพราะว่าเหตุผลในการปิด ถึงแม้ว่าถ้าเกิดเอาสเกลใหญ่ของพรบภาพยนตร์ในปี 22 มาจาก ทำให้ทำงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่พยายามอยากจะทำเรื่องนี้ มันก็กลายเป็นคนที่ต้องทำอะไรที่เหมือนกับเป็นคนผิดกฎหมาย เช่นมันไม่มีทางหนีไฟที่สมบูรณ์มันไม่มีระยะห่างมันไม่มีอุปกรณ์ดับไฟมันไม่มีไฟสำรองมันทำงานขนาดสเกลลงทุนขนาดนี้ไม่ไหว ถ้าเผื่อเขายัง ดำเนินการต่อไป ก็จะถูกปรับ ผมเข้าใจว่าครั้งแรกเนี่ย200,000 บาท แล้วก็ถูกปรับรายวันอีกวันละ10,000 บาท และเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น ก็เพราะกรม ส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ย โดยภาระหน้าที่อ่ะบางทีต้องช่วยกันดูแลช่วยกันส่งเสริมทำให้คนเนี่ย ได้มีทางเลือกได้มีเนื้อหาใหม่ๆเกิดขึ้น ได้มีสภาพแวดล้อมทางด้านวัฒนธรรมอันใหม่ได้มีตัวอันที่รัฐเอ่ยปากว่าอยากส่งเสริม ภาพยนตร์ แต่กลับไปแจ้งแล้วก็ไปตรวจบอกว่าคุณไม่มีใบอนุญาตทำโรงภาพยนตร์มหรสพเพราะเกณฑ์ไม่เข้า แล้วก็จะเบื่อยังจะทำต่อก็ต้องมาจ่ายค่าปรับกันเป็นรายวัน ใครจะไปอยู่ได้ใครจะไปทำได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเรียกร้องในวันนี้นะครับ อันหนึ่งก็คือเรื่อง ภาพใหญ่สุดก็คือการแก้พรบภาพยนตร์ และวิดีทัศน์ทั้งหลายเนี่ยที่เคยมีอยู่แล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ซึ่ง รัฐบาลประกาศ มาตั้งแต่ตอน หาเสียง จนมาถึง ตอน ประกาศเป็นนโยบายประกาศมาในกลุ่มทักก้า ก็จะรีบทำ เวลาตอนนี้ก็ผ่านไป ปีกับ เกือบ10 เดือนละ8 เดือนละ ก็ยังไม่มีความก้าวหน้า เรื่องผมเรียกร้องว่ารีบไปแก้ไขอันนี้ เพื่อเราจะได้ทำโครงภาพใหญ่ให้มันเดินหน้าไปได้ แต่สิ่งที่มันต้องรีบทำในวันนี้เลย ก็คือเรื่อง รีบแก้ไขเรื่องกฎกระทรวง ที่มันไปครอบต่อมา ของคำว่าเช่นนิยามของโรงภาพยนตร์ และนิยามของโรงมหรสพ ให้มันมีสเกลที่มันเป็นคนสเกลขนาดเล็ก เช่น คนที่ ลดเงื่อนไข ในการ ขออนุญาต โรงภาพยนตร์มหรสพ ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยดูแลเรื่องนี้อยู่ ข้อ2ก็คือเรียกร้องให้กระทรวงมหาดไทย ช่วยดูแลเรื่องพรบควบคุมอาคาร ไทยเราคำนึงถึงแน่นอน เราคนดูเราเจ้าของเราคำนึงถึงความปลอดภัยแน่นอน แต่ว่ามันต้องหาทางออกให้กับคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ สิ่งที่รัฐบาลบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ แต่ท้ายสุดเนี่ย มันกับเครื่องไม้เครื่องมือที่มันดีกฎหมายที่มันดี มันกลับไม่ตอบโจทย์เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นแม่อาจต้องไปดูพรบในกฎกระทรวงใหม่ ว่าถ้าเกิดมันเป็นโรงมหรสพขนาดเล็กเนี่ย เช่นผมเทียบกับ โรงเรียนกวดวิชาเนี่ย มีชั้นหนึ่งห้องหนึ่งมีสัก30 คน 50 คน ผมเทียบกับเกสต์เฮาส์ที่มันมีสเกลขนาดเล็กๆมีคนอยู่อยู่ไม่กี่คน มันไม่ต้องไปใช้เกณฑ์ในครอบใหญ่ในกล่องใหญ่ เหมือนกับโรงมหรสพเหมือนกับโรงภาพยนตร์ที่มันเป็นสเกล300ที่นั่ง เพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้เนี่ย มันแก้ได้เลยทำได้เลย เพราะฉะนั้นทวงถามรัฐบาลสองข้อ ให้แก้ได้เลยทำได้เลยเพื่อทำให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเพื่อทำให้คนที่ยังเสพความสวยงามเสพเนื้อหาโดยเฉพาะมันเสพวัฒนธรรม ภาพยนตร์มันกลายเป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่ทำให้จรรโลงตัววัฒนธรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันได้ มันเรียกร้องสองข้อ เรื่องการแก้กฎกระทรวงของตัวพรบภาพยนตร์ตัว ใบอนุญาตของ โรงมหรสพแล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องพรบควบคุมอาคาร แล้วก็ภาพใหญ่สุดท้ายก็คือเรื่องตัวพรบภาพยนตร์ เร่งรีบทำนะครับเพราะพรรคประชาชนเนี่ยเสนอเรื่องนี้ในปีกวัฒนธรรมเนี่ยทำงานเรื่องนี้แล้วก็เสนอไปแล้วตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์มีนาที่ผ่านไป ตอนนี้ ติดอยู่ที่นายกรัฐมนตรีบอกว่ามันเป็นพรบที่เกี่ยวข้องกับการเงินเพราะมีการแก้เรื่องค่าธรรมเนียม ก็ส่งไปแล้ว8 เดือนแล้ว10 เดือนแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้รับคำตอบถึงแม้ว่าจะรอพรบของรัฐบาลรอพรบของพรรคอื่นๆก็รีบทำนะครับเราจะได้ทำให้ปัญหาเนี้ยมัน สภาพแวดล้อมของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์จะได้โตเพิ่มมากขึ้นครับ ขอบคุณครับมีท่านใดเพิ่มเติมครับเชิญ
ผมเมื่อเรากล่าวถึงอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของโรงภาพยนตร์ เราอาจจะมองธุรกิจของ micro cinema ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เป็นสเกลใหญ่มากนัก แต่ว่าเวลาที่เราพูดถึงการส่งเสริมครับ เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมองในเรื่องของมูลค่าทางเศรษฐกิจ เพราะว่าจริงๆแล้วการส่งเสริมที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความรู้ทางด้านศิลปะและวัฒนธรรม ที่มันถ่ายทอดออกมาทางภาพยนตร์ อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้อย่างที่ท่านอาจารย์วิสิทธิ์ได้บอกไปครับว่าพรรคประชาชนได้เสนอร่างพระราชบัญญัติภาพยนตร์ฉบับใหม่นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 มา แต่เนื่องจากว่าประธานรัฐสภาตีความว่าเป็นร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับการเงินนะครับทำให้ทุกวันนี้ร่างของพรรคประชาชนนั้นยังคงอยู่กับที่นายกรัฐมนตรีจนถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งในร่างพระราชบัญญัติที่เราได้นำเสนอนั้นเรามีการเพิ่มคำนิยามแก้ไขคำนิยามของโรงภาพยนตร์ด้วย รวมไปถึงโรงภาพยนตร์ขนาดเล็ก เราต้องการที่จะมีการยกเลิกขอใบอนุญาตในการจัดตั้งโรงภาพยนตร์ขนาดเล็กให้เหลือมาเป็นแค่การจดแจ้งนะครับ ซึ่ง ถือว่ามันเป็นปัญหาหนึ่งที่จะทำให้เกิดเป็นส่วนที่ยับยั้งการเติบโต การเกิดขึ้นของโรงภาพยนตร์ขนาดเล็กในพื้นที่สาธารณะนะครับกฎหมายที่เราพูดถึงไปข้างต้นทั้งหมดครับมันเป็นสภาพสะท้อนให้เห็นว่าเป็นกฎหมายที่ไม่สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน ไม่สอดคล้องกับบริบทของวงการภาพยนตร์ แล้วก็ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงของโลกด้วย จึงไม่มีความจำเป็นอันใดครับที่รัฐจะจำเป็นที่จะต้องจำกัดการเติบโตของโรงภาพยนตร์ขนาดเล็ก ซึ่งเราแน่นอนครับรัฐบาลชอบพูดว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศไทย หากรัฐบาลจริงจังเอาตัวเองที่ประกาศมาตลอดครับว่าจะส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์รัฐมนตรีบอกว่าจริงใจกับคำกล่าวของตัวเองหน่อยนะฮะว่าทำให้ทุกวันนี้ทุกตารางนิ้วบนแผ่นดินไทย ที่เป็นพื้นที่ให้คนไทยได้กล้าฝัน กล้าสร้างสรรค์แล้วก็กล้ากำหนดอนาคตของตัวเอง แต่ว่ากฎหมายเหล่านี้ที่พูดไปในอนาที่พูดไปก่อนหน้านี้ครับก็คือสิ่งที่กำลังเป็นอุปสรรคในการฉุดรั้งการเติบโตของซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็การสร้างสรรค์ ในภาพยนตร์ของเรา จึงหวังว่ารัฐบาลครับได้จะได้รีบดำเนินการแก้ไขสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ให้กระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงมหาดไทยแก้กฎกระทรวงปัญหาดังกล่าวแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัยอำนาจของสภาแต่อย่างใดครับแล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ทันที โดยระยะยาวครับก็จะพูดถึงในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ทั้งหลายร่างครับเอามาพูดกันในสภาแล้วเราก็สามารถร่วมกันพิจารณาต่อไปในวาระ2และวาระ3หรือแม้กระทั่งในเรื่องของคณะกรรมาธิการ วัฒนธรรมด้วยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ท่านใดมีคำถาม